มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์ทีเดียวกับการเปิดตัวคบหาดูใจกันของนางเอกสาวทับทิม อัญรินทร์กับนักแสดงรุ่นพี่ไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ เกิดเป็นรักต่างวัยกว่า ยี่สิบแปด ปี แต่ว่าอายุห่างกันก็ไม่เป็นผลนะคะ เพราะว่าทั้งคู่ร่วมงานแล้วก็รู้จักกันมานานนับ สิบ ปีแล้วค่ะ และคบหากันแบบนี้เกือบ สาม ปีถามว่าทำไมถึงรักผู้ชายคนนี้ ล่าสุดทับทิมเผยในรายการ Today Show ว่าจริงๆทับทิมคิดเยอะและคิดหนักมากด้วยอายุที่ห่างกันเยอะ และหลักๆคิดว่าปลายทางของพี่ไทด์และปลายทางของทับทิมเป็นทางเดียวกันหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด และเราได้คุยกันแล้ว เมื่อเรายังมีจุดมุ่งหมายปลายทางเดียวกัน ถึงแม้เราจะอายุต่างกันแสดงว่าเราก็ยังมีโอกาสไปต่อได้ก็คือจุดแรกของการที่จะเริ่มตัดสินใจ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือด้วยนิสัยใจคอ และความดีที่เราเห็นมาตลอด เพราะเรารู้จักกันมาเกือบ สิบห้า ปี ตอนที่เขาขอเป็นแฟน แล้วเรามาคิดว่าถ้าเราปฏิเสธ แล้วพี่ไทด์หายไปจากชีวิต เราจะรู้สึกยังไง จะโอเคไหม ซึ่งคำตอบก็คือเราไม่อยากให้เขาหายไปจากชีวิตเรา ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ